ตอนนี้นะคะวันนี้มารีวิวบ้านพราวพิมานนวมินทร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ แถวนวลจันทร์บึงกุ่ม นะคะ ที่เข้ามาอยู่ในซอย ซึ่งเดี๋ยวจะไปก๊อปพิกัดมาให้นะคะ วันนี้ ก็อากาศดีฝนตกไปด้วย แล้วก็หยุดตกนะคะ วันนี้ก็จะรีวิวหลายๆจุดนะคะ เขามีเป็นคาเฟ่นะคะ แล้วก็มีสถานที่จัดงานแต่งงานอยู่ด้านบน นะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลย
ค่ะ เราพี่ก็ พามาชมสวนนะคะ ด้านนอกนะคะ ของเรือนไทยพราวพิมานนะคะ เอ่อ มาถ่ายรูปเล่นได้นะคะ ถ้ามาแค่มาเที่ยวคาเฟ่นะคะ มากับเพื่อนๆ บิดว่าเขาจัดเป็น เขาเรียกเซตดอกไม้เป็นซุ้มๆสวยมากเลยค่ะ แล้วต่อด้วยนะคะ บริเวณชั้นสองนะคะ ที่ ส่วนใหญ่ คนจะถ่ายนะคะ เพราะว่าเป็นเรือนไทยที่เขา มักจะ มาเช่าเพื่อจัดพิธีหมั้นพิธีแต่งงานนะคะคือช่วงที่บิดมาถ่ายค่ะ เป็นช่วงโควิดระบาดค่อนข้างหนักนะคะ เอ่อ เขาไม่ให้จัดพิธีใดๆนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้มา ถ่ายรีวิวบรรยากาศ โดยรวมให้เพื่อนๆชมนะคะ เอ่อ ขออภัยจริงๆค่ะ ดองคลิปนานมากนะคะ เพิ่งรู้ว่า <laughs> มีคลิปนี้ ก็เลยรีบตัดแล้วรีบลงให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เพื่อท่านใดมีโอกาสแวะมาถ่ายรูปเล่นนะคะ แค่มาทานกาแฟหรือทานขนมมีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ จะบอกว่าแสงของเรือนไทยสวยมากๆ ดูจากกล้องได้เลยค่ะ เรียกว่าแสงแบบนี้นะคะ เหมาะกับการถ่ายรูปมากๆเลย อันนี้นะคะ เราก็พยายามถ่ายไม่ให้เวียนหัวที่สุด เดี๋ยวเราจะพาไปชมโชว์รูมรถต่อ
ค่ะ ก็ได้ดูไปหมดแล้วนะคะ แต่จุดนี้เป็นจุดที่ประทับใจที่สุดคือรถ คือหาดูได้ยากมากคือรถสวยจริงๆ อย่างที่เราถ่ายให้ดูนะคะ ก็ ว่างๆนะคะ วันหยุดก็อย่าลืมแวะมานะคะ ร้านนี้จะอยู่ทุกวันจันทร์นะคะ มาได้เลยนะคะ ลอง search ที่ Facebook ร้านก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ บรรยากาศดีพาเพื่อนๆมาได้หลังโควิดแล้วกันนะคะ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่โควิดก็อย่าเพิ่งมา ไว้มีโอกาสเราค่อยอย่าลืมมาเที่ยวที่นี่นะคะ อยู่ในใจกลางเมืองกรุงเทพถือว่า ก็เป็นบรรยากาศสวยๆ มากับเพื่อนๆมาถ่ายรูปได้นะคะ หลายจุดมากๆเลย บ๊ายบาย
ค่ะก่อนจะจบคลิปนะคะ พี่ก็เลยพามาดูชัดๆอีกทีนะคะ อันนี้บริเวณ โซนกาแฟนะคะ แล้วก็นั่งทานอาหารนะคะ ที่เห็นเป็นมุมเมื่อกี้นะคะ อันนี้ลานจอดรถที่เห็นไกลๆเป็นรถนะคะ ด้านนอกนะคะ แล้วก็จะมีเปิดตอนต้นคลิปนะคะ บียืนถ่ายตรงนู้น ตอนนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ทางเข้า ที่เป็นโชว์รูมรถโบราณนะคะ ที่บีรีวิวสั้นๆเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะ บีจะไปพาไป ดูรถแต่ละคันชัดๆอีกทีนะคะ ว่าแบบเป็นรถโบราณที่สวยมากๆจริงๆในความรู้สึกบีประทับใจ แล้วก็ร้านรับคนละครึ่งนะคะ โครงการรัฐ คือ ร้านรับหมดเลยนะคะ สามารถเอ่อจ่ายแบบพร้อมเพย์ก็ได้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าท่านมาแล้วไม่มีเงินสดนะคะ ที่นี่มีบริการครบเลยนะคะ นี่ค่ะ บริเวณที่นั่งกาแฟ จัดร้านแนววินเทจนะคะ มีของเอ่อวินเทจ ที่จะ ให้เราได้ถ่ายรูปนะคะ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็นี่ค่ะบริเวณสวนตอนแรกนะคะ มา เราพามาดูรถ ทีละคันแล้วกันนะคะ ชัดๆเลยนะคะ สำหรับ บีทเองนะคะบีทคิดว่าประทับใจนะคะ มาครั้งแรกเราไม่คิด ว่าจะมีโชว์รูมรถโบราณนะคะ ที่เราจะแบบสามารถ ได้เห็นกันแบบใกล้ๆเลยนะคะ ได้ถ่ายรูปนะคะอืมประทับใจจริงๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าที่แวะมานี่ อันนี้คือมาครั้งแรกเลยนะคะ ไม่รู้มาก่อนเลย ไม่ได้ทำการบ้านเลย คือตั้งใจจะแบบเออแวะมาทานกาแฟ อันนี้พูดจริงๆนะคะ แล้วก็เลยต้องหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรีวิวเลยนะคะ เพราะว่าสถานที่ สวยแล้วก็ครบจบในที่เดียวเลยนะคะ มาถ่ายรูปได้หลายมุมมาก ก็คือถ้ามานี่คืออาจจะมีรูปเป็นพันนะคะ กลับไปนะคะ บีไม่กล้า เออแตะต้องรถนะคะ รู้สึก ว่ามันสวยมาก เราอย่าแตะต้องมันดีกว่า เราก็ถ่ายแล้วก็ดูอย่างเดียว ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปบีทนะคะ บ๊ายบาย